สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 24 เมษายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ในของฮานอยเหมือนเดิม หลังจากช่วงเช้าวางแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะ ชุด 3 ตัว ของบ่าวสารคามเองนะครับ ใครสนใจก็ไปดูไปชมได้นะครับเนาะ ว่าเป็นยังไง ถูกตาถูกใจไหม ถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะ จับลอตเตอรี่ไว้ ถ้าไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไป ก็ชมความบันเทิง มาคลิปนี้ก็มาที่ฮานอยนะครับ ให้ของฮานอยเหมือนเดิม มี FC ทักมาหลายคนนะครับ เพราะว่าอยากให้ลงแนวทางฮานอยทุกวัน ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า FC เขาบอกว่าเขาไม่ยุ่งรัฐบาลไทยนะครับเนาะ เขาบอกรัฐบาลไทยอั้นเยอะ ตัวกันเยอะประมาณนี้ ไปดีๆ เด็ดๆ มาก็ซื้อไม่ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ เขาหันมาที่ฮานอย บางคนก็บอกลาวอย่างเดียว ก็ลงให้ทุกคนนะครับเนาะ ถ้าวันไหนมีเวลาก็จะอัดคลิปให้นะครับ ทั้งฮานอยและลาวเลย แต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลานะครับ ก็จะลงในช่องชุมชนนะครับ ให้แทน ช่องชุมชนก็คือ YouTube นี่นะครับเนาะ ก็ชื่อ YouTube คือช่อง YouTube นี่แหละ แต่ว่าลงแบบไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะ ลงเป็นแผ่นกระดาษทั่วไป ก็เลื่อนๆ ดูก็เจอเองครับเนาะ เหมือนเราเล่น Facebook ครับเนาะ เลื่อนไปเลื่อนไป ถ้าเราติดตามใคร เรา สำหรับคนที่กดติดตามไว้นะครับเนาะ ถ้าคนยังไม่กดติดตามก็จะไม่เจอนะครับ ค้นหายังไงก็ไม่เจอนะครับเนาะ ใครไม่กดติดตาม หรือแล้วหรืออีกก็ไม่เจอนะครับ แต่ถ้าคนติดตามเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็เจอเองนะครับเนาะ สำหรับช่องชุมชนนะครับ ก็เป็น YouTube ของเราดีๆ นี่เองประมาณนี้ แต่ถ้ามีเวลาจะอัดคลิปให้นะครับเนาะ มีเวลาอัดคลิปให้แน่นอนประมาณนี้ ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเราเหมือนเดิมนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ชมท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆ เหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิม ก็เดินดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ เมื่อวานวันที่ 23 วันอังคารนะครับ รอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่างก็ 48 สามตัวบนก็ 644 นะครับเนาะ ก็ 4 เดินดีเหมือนเดิมนะครับเนาะ <coughs> เปิดหัวมาก็เบิ้ลก็ใจไม่ดีครับเนาะ ก็สะดุ้งแล้ว ก็อย่างที่ผมเคยพูดประจำนะครับ ฮานอยก็อยู่ประมาณนี้ ล่าง 48 บนก็ 44 ก็ 4 เดินดีนะครับเนาะ 48 44 ประมาณนี้ 48 44 ครับ เมื่อวานเราไม่มีครับ 4 ไม่มีสักตัวเลย ห่างไกลความเจริญมากนะครับเนาะ ก็มาที่รอบ 6 โมงนะครับ 2 ตัวล่างก็ 28 3 ตัวบนก็ 681 นะครับ 28 กับ 671 ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างผมพูดประจำ ฮานอยก็ 28 กับ 81 พูดง่ายๆบ้านเราก็คือ 81 82 นะครับ ก็อยู่ในแนวนี้ ถ้าใครจับหลักได้ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ จับหลักได้ทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ 81 82 ของเราก็ไม่มีเช่นเคยนะครับเนาะ เรามีแต่ 62 นะครับ เสียดายนะครับเนาะ ไม่มีโชค มารอบทุ่มหนึ่งนะครับ 2 ตัวล่างก็ 15 3 ตัวบนก็ 11 ก็เบิ้ลอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เมื่อวานก็เบิ้ลทั้งสองรอบ รอบ 5 โมง แล้วก็รอบทุ่มหนึ่งนะครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็พูดประจำ 2 ตัวล่าง 115 3 ตัวบนก็ 311 ก็ 1511 ครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อวานมาสไตล์นี้เลยนะครับเนาะ 15 กับ 11 ของเราไม่มีนะครับ ไม่มี ก็มีแต่ 16 นะครับ 16 กับ 12 ข้ามไปข้ามมานะครับเนาะ ถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์นะครับ ถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์เลย ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะ เพราะช่องเราไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับ ก็วันนี้มีแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้าใครชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ เมื่อวานหงายหลังครับเนาะ เมื่อวานไม่มีโชคนะครับ เมื่อวาน วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ก็ถูกผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้เด่น 1 เด่น 4 นะครับ วันนี้วันที่ 24 นะครับเนาะ วันพุธ มีลาวด้วยนะครับเนาะ มีเวลาก็ต่อที่ลาวให้เหมือนเดิม เด่น 1 เด่น 4 จับคู่ 14 15 17 43 45 47 73 75 นะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น 1 เด่น 4 จับคู่ 14 15 17 43 45 47 73 75 นะครับ ก็ 8 คู่นี้นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 17 14 แล้วก็ 47 นะครับ 3 คู่ 17 14 47 ชอบที่สุดนะครับวันนี้ แล้วก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 517 514 547 573 นะครับ 4 ชุดนะครับเนาะ 4 ชุดนี้นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 517 514 แล้วก็ 547 นะครับ 3 ชุดนะครับเนาะ ตามลำดับ ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางฮานอย ทั้งชุด 2 ตัว แล้วก็ 3 ตัวนะครับเนาะ ใครชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ที่ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ มันจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ก็ย้ำนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ ก็เป็นไปไม่ได้ ถูกผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้ผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ คนชอบตัวเลขประมาณนี้ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ คนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ จัดไปนะครับเนาะ ใครอยากเข้าติดต่อกัน 2 วัน 3 วันก็หลุดไปนะครับเนาะ หลุดไปแล้ว วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับ วันนี้ 17 นะครับ 14 ก็ 47 สามคู่นี้นะครับ ชอบที่สุดสำหรับคนงบน้อยจัดไปเลยนะครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ ต้องมีติดปลายนวมนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ มีติดปลายนวมนิดๆหน่อยๆ ก็พอได้ลุ้นนะครับเนาะ หรือถ้าไม่มีตัว ไม่ชอบตัวที่ผมเน้นให้ก็ไปเลือกตัวอื่นได้เลยนะครับเนาะ 14 15 ออกบ่อย 43 45 ก็ออกบ่อย จัดไปเลยนะครับเนาะ ไม่ว่ากัน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ